สวัสดีทุกท่าน ไม่ได้กินกุ้งมาหลายวันแล้วนะฮะ ถึงเวลาไปต่อกุ้งนะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้
โอ้
เราจะไปต่อที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
อ่างแม่แชมป์ดู
ไป ลองมาเร็วๆ จะไปหรือเปล่า มาเร็วเร็วเร็ว ลอง มานี่เร็ว ลอง มาเร็ว มันจะไปด้วยหรือเปล่าไอ้ลงเนี่ย มาเร็วลอง มาขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วเร็ว ไปขึ้นไป เดี๋ยวพายลงไปด้วยนะท่าน ไปต่อกุ้งนะพี่น้องเอ้ย โอ้ดีใจได้มันได้ไปครั้งแรก <laughs> เอามันไปด้วยซะหน่อยทุกท่านหลอกมันหลายรอบแล้ว ไม่ได้ไปด้วยสักที อยากไปด้วย วันนี้พาไปเที่ยว อ่างเก็บน้ำบ้านแม่แชมป์นะทุกท่านครั้งแรกที่ไปต่อกุ้งนะที่นั่นนะ เราก็ไปก่อนค่ำนะมันต่อไม่ยากทุกท่าน เพราะว่าอยู่ในอ่างมันไม่ต้องหาทำเล วางเลย ดู ไปต่อกุ้งนะทุกท่าน กลับมาจากตลาดนัดก็ไปต่อกุ้งเลย ไปต่อกุ้งอ่างบ้านแม่แชมป์นะฮะ อ่างบ้านตัวเองเนี่ยน้ำมันเยอะอยู่ อ่างบ้านแม่แชมป์เนี่ยเขาปล่อยน้ำออก เขาปล่อยน้ำทิ้งนะท่านเตรียมขุดลอก นะขุดลอกอ่างใหม่ เห็นว่ามันระยะทางมันไม่ได้ไกลมากก็เลยเอาไอ้หลงไปด้วย ถ้ามันหายก็คงจะหายไปบ้านแม่แชมป์นั่นแหละ <laughs> มันจะใช่หรือเปล่าเอาหมาไปด้วยนี่ มันจะ วุ่นวายกับการเอาหมาขึ้นรถหรือเปล่าขากลับนี่
ไม่หรอก ลูกไม่ดื้อนะหรอก
ปกติค่อยพาไปอยู่อ่างตรงนี้เนี่ยมันก็ เวลาค่อยไปมันก็ขึ้นรถ
ดื้อหรอก
ลองดู หาวเหรอคะ มาหาว ไปต่อกุ้งนะท่าน ต่อดีๆนะตรงนี้ เกาะดีๆนะ เกาะดีๆนะหมา ทุกท่านเราก็ไปกัน3 คน นะ อ้าว2 คนแล้วโอ้ลืมไปว่าตัวนี้หมา ไม่ใช่คน ตัวนี้สี่ขา เคยมาหรือยังหลงทางนี้นะ มันเคยไปบ้านแม่แชมป์แล้วได้เนาะ ไอ้หลงมันเคยไปบ้านแม่แชมป์แล้วนะท่าน มันน่าจะจำหมาพวกนั้นได้อยู่ มันเป็นทอมนะหมาตัวนี้นะ หมาทอมนะนี่ ครั้งแรกนะท่านที่พายหลงมาด้วย กอดดีๆนะหมา <laughs> หมาได้มาเที่ยวดีใจจังเลย เปิดหูเปิดตา เดี๋ยวเจอหมาบ้านแม่แชมป์ไล่กัด <laughs> รอดู โน่นไงโน่นไงมาแล้วตัวหนึ่งโน่น หมาบ้านแม่แชมป์มาแล้ว เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ทักทายทักทาย โอ้หันไปใหญ่เลย เจอหมาข้างทางนะพี่น้อง น่าจะเป็นหมาแม่แชมป์มาแหละมันมา นี่สวนบ้านแม่แชมป์นะท่าน ไม่อยู่บ่ปิดรั้วบ่ นี่ศูนย์การเรียนรู้ นะนี่ ศูนย์การเรียนรู้ เราก็ จะ ต่อกุ้งนะฮะทุกท่านนี่อ่างบ้านแม่แชมป์นะฮะ ก่อดีๆนะหมา มันป่า ไปได้ที่ไหนแล้ว โอ้ นกเพียบเลยหลง ดูอ่างนี้นะฮะ เขาก็ปล่อยน้ำออกหมดแล้วทุกท่าน เออ น่าจะกุ้งเยอะนะ ค่อยว่านะ เออ ดูดิ นกเพียบเลย ภาวนาขอให้มีกุ้งเยอะๆ ใส่ข้างหน้านี่สักสองตัวเนาะ เออ นับก่อนดีกว่า เดี๋ยวตอนกลับมันจะไม่ครบ เดี๋ยวนับก่อน นี่หลงดีใจมากเลยมันได้เที่ยว <laughs> อ่ะ นับก่อนทุกท่าน One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. 10, 11, 12, 13 14 15 16 36 อ่ะ โอเคทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปใส่ตรงโน้นก่อน